สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้เมนูท่าทางแล้วก็ คีโอเสก NPC นะครับ อันดับแรกนะ ผมก็จะมาสอนเรื่องของการเปิดเมนูท่าทางนะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับสองที่ตรงนี้นะครับ กดพร้อมกันนะ นี่มันจะมีเมนูขึ้นมานะครับ ส่วนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช่ไหมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้แตะตรงกลางจอนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนท่าทางนะครับ ให้ทุกคนไปลงมอดเอาเองเนาะนี่ครับ มันก็จะมีประมาณ10กว่าท่านะ มีท่าเต้นด้วยนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการเสก NPC นะครับ อันดับแรกนะ ให้กดตรงนี้ลูกศรติ๊กถูกนะครับ แล้วก็อันที่3นะ แล้วก็อันแรกนะครับ อันที่3นะครับผม นี่นะครับ กดฝั่งขวานะครับ จะเลื่อนไป กดฝั่งซ้ายจะเลื่อนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันจะเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ นี่นะครับ แต่ก็ไปลงสกินกันเอาเองนะสมมุติเราได้ตัวแล้วใช่ไหมสมมติเราได้ตัวแล้วให้กดติ๊กถูกนะครับหนึ่งทีแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เราสามารถเลื่อนย้ายที่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงอนาล็อกตรงนี้ แล้วก็ลูกศรบวกจะเป็นการหมุนไปทางขวาทางซ้ายอะไรประมาณนี้นะครับ นี่พอได้แล้วกดติ๊กถูกครับ ประมาณนี้แล้วเซฟตัวหนึ่งทำเหมือนเดิมนะฮะปึ๊บปึ๊บแล้วก็วาง กดติ๊กถูกนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ครับ การใช้เมนูท่าทางแล้วก็GEO NPC นะครับผมก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วย